ประเทศเพื่อนบ้านเสียหายหนักหลังเกิดแผ่นดินไหวที่เมียนมา เราไปชมพร้อมกันนะครับ ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น และจากที่แฟนๆเห็นในคลิปนี้เป็นภาพจากจุดศูนย์กลางมันดาเลย์นะครับ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของเมียนมาซึ่งอยู่ทางตอนกลางของประเทศนะครับ ซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวเกิดเมื่อวาน ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ด นาที โดยประมาณตามเวลาประเทศไทยนะครับ เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง แมกนิจูด หรือว่า แปดจุดสอง ริกเตอร์ ครับ ซึ่งศูนย์กลางอยู่ใกล้เมืองมันดาเลย์มากๆนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักมากๆ อาคารบ้านเรือนของประชาชน รวมถึงสะพานถนนเสียหายหนักถล่มออกมานะครับ รวมถึงวัดวาอารามของทางเมียนมาด้วยนะครับ ซึ่งแผ่นดินไหวในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบไปยังประเทศไทยเรานะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากนานาประเทศแล้วนะครับ